ท่านอองหลิงเสด็จ หืม อะไรนะอองหลิงบ้านี่ทำไมมาอีกแล้วเนี่ย ในเมื่อเราเป็นสามีภรรยากันแล้วก็ต้องนอนร่วมเตียงกันคืนนี้ข้าจะค้างที่ห้องเจ้า ค้างที่นี่ไม่ได้ เฮ้อ ข้าข้าหมายถึง นายหญิง ช่วงนี้ข้า คันเนื้อคันตัว ไม่ค่อยมีแรงคงปฏิบัติท่านไม่ได้ เปลี่ยนเป็นวันอื่นดีไหม ไอ้ชั่วนี่รีบกลับไปเลยนะใครอยากร่วมหอกับเจ้า หืม แล้วถ้าวันนี้ข้ายืนยันจะค้างที่นี่ล่ะ ข้าข้า ว้าวความรู้สึกดีของวายร้ายเพิ่มขึ้นถึงห้าคะแนนแล้วนายท่านถือว่าเริ่มต้นได้ดีเผด็จศึกวายร้ายต่อเลย ฮึฮึ ข้ารู้อยู่แล้วว่าวายร้ายต้องชอบไม้นี้ แปะแปะ นายท่านเก่งที่สุด ตอนแรกตั้งใจว่าคืนนี้จะรอบ ฆ่าลิงอองลิงต่อ หากนางตายที่ห้องข้าคงต้องถูกสงสัยแน่ไม่ได้ ต้องหาข้ออ้างไล่นางไป หาเหตุผลแก้ตัวไม่ได้ นายท่านใจเย็นก่อนวายร้ายก็แค่เออก็แค่ หมอนี่คิดจะฆ่าข้าอีกแล้วเหรอเนี่ย ถ้าอย่างนั้นข้าก็ต้องจะต้องให้บทเรียนกับเขาสักหน่อย ทำให้เขารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำก็ได้งั้นคืนนี้เจ้าไปพักผ่อนเร็วๆพรุ่งนี้ข้าจะมาเยี่ยมอองลิงปล่อยข้าไปง่ายๆแต่ก็ดีครั้งนี้ข้าต้องฆ่าอองลิงให้สำเร็จ ตึก ดึกแล้วยังต้องจัดการงานทหารอีกฝ่าบาทเนี่ยจริงๆเลย นอกจากอองลิงยังมีคนอื่นอยู่ในห้องทำงาน พลึก เอ๊ะ ฝ่าบาทนี่เป็นอาหารที่ข้าทำเองท่านรีบชิมสิ สั่งกวนหลู่อันมาทำอะไรของเขาเนี่ย หืม ทำไมเจ้ายังไม่กลับ ถึงแม้หลู่อานกับฝ่าบาทยังไม่แต่งงานกันแต่หลู่อานเป็นคนของฝ่าบาทนานแล้วจึงมาปฏิบัติฝ่าบาท น้ำเสียงออดอ้อนแบบนี้ไหนจะปฏิบัตินั่นอีกเจ้าหมูช่วยข้าดูหน่อยสิว่าสมองของเขามีปัญหาหรือเปล่าตัวสั่น เออไหนท่านรีบไล่เขาไปเถอะข้าเองก็อดทนความตอแหลของเขาไม่ไหวแล้วอืม เมื่อไหร่เจ้าจะกลับ ดึกมากแล้วหากคนอื่นมาเห็นเจ้าอยู่ที่นี่จะไปเอานินทาได้ ฝ่าบาทยังห่วงลูอานขอแค่ได้อยู่กับฝ่าบาทลูอานไม่กลัวคำติฉินนินทา เปล่าข้าเป็นห่วงความบริสุทธิ์ของตัวเองต่างหาก หากราษฎรเห็นและคิดว่าข้าเป็นคน เหลาะแหละ จะทำยังไง คือ ตั้งแต่มีสนมเจียง อองหลิงก็เย็นชากับข้ามากขึ้นทุกวัน จักรพรรดินีก็เร่งให้ข้าทำให้อองหลิงหลงรักไวๆผงกระดูกอ่อนใน ขนมนี่ก็แค่ผสมเพียงนิดเดียว ก็จะทำให้คนตัวอ่อนปวกเปียกใครจะทำอะไรก็ได้ แต่ไม่คิดว่าอองหลิงจะยังไม่ทานสักคำ ไหนยังกลับไล่ข้าออกไปอีก ต้องสู้สักตั้ง หากได้ตัวอองหลิงสำเร็จจักรพรรดิจะต้องเห็นความสำคัญของข้า และอีกไม่นานเขา ข้าก็ต้องได้เป็นจักรพรรดิ หลู่อานจะเอาไปเดี๋ยวนี้แต่ขนมนี่เป็นน้ำใจของหลู่อานฝ่าบาทชิมสักคำเถอะ ฝ่าบาทนะนะนะอย่าปฏิเสธหลู่อานเลย ฝ่าบาท สั่งกว่าหลู่อาน เงียนหรือไง ถึงได้ออดอ้อนขังขนาดนี้ ถ้าปล่อยไว้ให้เขาก่อแก่ ไม่เลิกปีหน้าข้าคงต้องลอบฆ่าไม่สำเร็จ ก็ได้ก็ได้ ไหนๆอองลิงก็ จะถูกฆ่าฆ่าตายอยู่แล้วถือซะว่าช่วยนางกำจัดตัวปัญหาก่อนตายก็แล้วกัน นายหญิง ข้าตั้งใจมา มาอยู่เป็นเพื่อนนายหญิงไม่คิดว่าคุณชายสร้างกวนก็อยู่ด้วย หรือว่าข้ามาผิดเวลา เฮ้ยมาได้เวลาพอดีเลยวายร้ายเจ๋งมาก เฮ้ยวายร้ายจะมาไหมไหนอีกเนี่ย เจ้าเจ้าเป็นชายแต่กลับสวมเสื้อ ตัวนายออกมาเดินข้างนอกไม่รู้สึกอับอายบ้างหรือไง ข้ากับนายหญิงกราบไหว้ฟ้าดินแล้วแล้วก็เข้าหอในบ้านตัวเองมีอะไรต้องอับอายหืม ข้าว่า คนที่ยังไม่แต่งก็มีแต่ จะมา คนที่ยังไม่แต่งงานแต่กลับมาปรากฏตัวอยู่ในจวนทุกคืนดึกดื่นดื่นเที่ยงคืนแล้วยังยั่วยวนนายหญิง แบบนี้หากต่างหากเรียกว่าควรอับอาย คุณชายสร้างกวนท่านว่าจริงหรือไม่ เออข้าแค่เอาขนมมาให้ท่านอองหลิง อ๋อคุณชายซ่างกวนหมายถึงของพวกนี้ข้ากำลังหิวอยู่พอดีข้าขอกินสักคำสักสองสามชิ้นคุณชายซ่างกวนคงไม่ว่าอะไรนะ แย่แล้วผงกระดูกอ่อนมีฤทธิ์แรงมากจะออกฤทธิ์ทันทีหลังจากกินเข้าไป หากถูกอองหลิงจับได้ต้องฆ่าข้าแน่ ท่านท่านอองหลิงหรูอานขอตัวก่อนพรุ่งนี้ไม่ไม่ใช่ วันหลังข้าจะ มารบกวนอีก คนชายนี่เรื่องเยอะจริงๆข้าแค่กินขนมนิดหน่อยก็โกรธจนหนีไปเลย เออเปลี่ยนมาก ฝีมือของซ่างกวนหลูอาน ไม่เห็นจะได้เรื่อง เอออ่อน นายหญิง นายหญิง บ้าเอ้ยนี่มันผงกระดูกอ่อนไอ้ชั่ว ซั่งกวนหลู่อันข้าประเมินเขาต่ำไปจริงๆผงกระดูกอ่อน เป็นยาชนิดหนึ่งของแคว้นเย่หวัง หลังกินเข้าไปจะทำให้ร่างกายไร้เรี่ยวแรง แล้วก็ต้องแก้ไขยังไงล่ะ เออนายท่านไม่ต้องห่วงยานี้มีฤทธิ์ทำให้ร่างกายไร้เรี่ยวแรงเท่านั้นไม่มีผลข้างเคียง อย่างอื่นเป็นพิเศษ โดยทั่วไปแค่พักผ่อนให้เพียงพอหลังผ่านไปหกชั่วยามฤทธิ์ ยาก็จะหายไปเอง นายหญิง ยานี่มีฤทธิ์อย่างอื่นจริงหรือไม่มีฤทธิ์อย่างอื่นจริงหรือทำไมเขารู้สึกเหมือนเขาแปลกๆอย่าแย่แล้วนายท่านนอกจากผงกระดูกอ่อนแล้วในขนมนี่ยังมียาปลุก สวาทด้วย ปริมาณน้อยมากข้าเก็บตรวจไม่เจอ เจ้าคิดอะไรอยู่หน้า ตาหน้าตารางกับคนทำเรื่องเร็ว มาอย่างนั้นแหละ เปล่าเปล่านะข้าเคยเป็นหมูที่ใส่ซื่อไร้เดียงสาไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ ทำไมผงกระดูกอ่อนถึงมีฤทธิ์ ที่แปลกประหลาดเช่นนี้ไม่ได้ข้าต้องรีบไปจากที่นี่ จะอยู่ร่วมห้องกับไอ้คนชั่วนี้ไม่ได้เด็ดขาดฝึก ปล่อยปล่อยข้า ไอ้คนชั่วนี้คิดจะทำอะไร เจ้าหมูตรวจสอบยานี่ไม่เจอจริงหรือเออใช่ข้าไม่คิดว่าสร้างกวนหลูอาจะใส่ยาผี จะใส่ยาสองตัว คงไม่ใช่ฝีมือเจ้าหรอกนะ ไม่ไม่มีทางข้าน่ะเป็นหมูไร้เดียงสานะ นายท่านอย่าเพิ่งพูดมากเลยปกติแล้วคนที่กินยาชนิดนี้เข้าไปต้องปลดปล่อยความต้องการ ออกมาไม่อย่างนั้นเขาจะรู้สึก เร่าร้อนจนตายท่าน ช่วยไว้ร้ายก่อนจะดีไหมช่วย ไอ้คนชั่วเจ้าเจ้าจะทำอะไร เอ้ย เออไม่มีประสบการณ์มาแล้วตั้งหลายมิติในที่สุดนายท่านก็รู้ว่าควรทำยังไงแล้ว เจ้าหมูทำแบบนี้ช่วยคลายความร้อนได้ไหม เออ เออ ความรู้สึกดี ลดลง เอ้ยเหมือนคนจะพูดนายท่าน ข้าว่าชาตินี้ท่านอย่าใช้สมองจะดีกว่า ไม่คิดว่าเรื่องราวจะกลายเป็นแบบนี้แต่โชคดีที่ข้ายังมีสติเอองั้นก็แผนซ้อนแผนก็แล้วกัน คืนนี้นอนที่นี่แล้วค่อยฉวยโอกาสตอนที่นางหลับลอบฆ่านาง ข้าได้ยินหมดแล้วนะ <laughs> เจ้าน่ะต้องถูกสั่งสอนหน่อยแล้วสิ ฝึก เออ เออ บ้าที่สุด เรียบร้อยเออนายท่านนายท่านนายท่านไม่มีความชอบเอออะไรเป็นพิเศษจริงๆงั้นเหรอ ไอ้คนชั่วปล่อยข้าเดี๋ยวนี้เจ้าจับข้ามาวางบนเตียงทำไม ก็เพื่อทำให้เจ้าเชื่อฟังข้าอย่างไงล่ะรู้สึกยังไงบ้างที่ต้องถูกข้าจับมัด ศิษย์รักร่วมฝึกฝนกับอาจารย์รู้สึกเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆถึงมีภาพพวกนี้ปรากฏขึ้นมาในหัวสมอง แปลกจริง หลิงหยวนถอยไปนะ เบาๆสิ นอน ถึงแม้จะรู้สึกดีแต่ข้าก็เป็นนักฆ่าอันดับหนึ่ง จะปล่อยให้ผู้หญิงคนหนึ่งนอนทับไม่ได้ อืม เจ้าอยากนอน ข้าก็จะทำให้เจ้านอนไม่สบายตัว ไม่พอใจ ดิ้น อย่าดื้อ ปัก นาง นางตบตรงไหนนะ จุ ลิงหยวน ถ้าไม่ใช่เพราะว่า เขาขยับตัวไม่ได้ ข้าขยับตัวไม่ได้ เจ้าเจอดีแน่ นอนก็นอนสิ ข้านักฆ่าอันดับหนึ่ง กลัวเจ้าเสียเมื่อไหร่กัน หืม ความรู้สึกนี้ บ้าเอ้ย ทำไมต้องเป็นตอนอยู่บนเตียงของหลิงอองด้วย ส- สภาพนี้อย่าบอกนะว่าหลิงอองเห็นหมดแล้ว นางคงไม่คิดว่าข้าเป็นผู้ชายลามกหรอกนะ หรือคิดว่าข้าชอบนาง ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าน่ะ เป็นแค่ผู้ชายทั่วไป ไม่เกี่ยวกับนางแน่นอน และไม่ใช่เพราะ ฝันถึงนาง สนมเจียง ปิด นายท่านตื่นแล้วเหรอ ฝ่าบาทสั่งพวกเราไว้ว่าห้ามรบกวนท่าน ให้รอท่านตื่นเอง ว่างเปล่า ท่านอองหลิงล่ะ ฝ่าบาทฝึกฝนกระบี่อยู่ด้านนอก ท่วงท่ากระฉับกระเฉงดูแม้แต่จะไม่เหมือนมีพลัง หากแต่ใช้พลังภายใน ทุกกระบวนท่า ก็เป็นท่าไม้ตายได้ วิชากระบี่แบบนี้ ข้าอยากเรียน เจียงหลี่ได้สติ เอ๊ะ ข้า นายหญิง วิชากระบี่เมื่อครู่ เป็นแบบนี้ ทำไมรู้สึกได้ถึงคุ้นเคยกับบรรยากาศเช่นนี้เหลือเกิน ยืนดีๆ ห้ามขยับ อาจารย์ ข้าทำถูกหรือยัง นี่เป็นความทรงจำของข้าหรือ ยืนดีๆ อย่าขยับ อาจารย์ ข้าทำถูกหรือยัง นี่คือความทรงจำของข้าหรือ ไม่ เป็นไปไม่ได้ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาสนใจเรื่องพวกนี้ หากต้องการฆ่าอองหลิงตอนนี้อาจจะเป็นโอกาสดี ฉวยโอกาสตอนที่อองหลิงไม่ทันระวังตัวแค่แทงเข้าไปที่ปิดชีวิต ก็ปิดชีวิตนางได้ทันที ข้าแต่ข้าออกแรงแทงเข้าไปอย่างแรงภารกิจก็จะสำเร็จ แต่ทำไมข้าถึงได้ลังเล หลังจากที่ได้คุกคีกันมาตั้งหลายวัน เขามักจะรู้สึกว่าอองลิงไม่ใช่คนเลว และไม่เหมือนคนที่ทะเยอทะยานมักใหญ่ไฟสูงอย่างที่จักรพรรดินีพูดถึง เบี้ยวแล้ว แทงตรงนี้ถึงจะปิดชีวิตได้ในคราเดียว รู้หรือไม่ เดินหน้า เออ ผู้หญิงคนไหนบ้างเนี่ยที่ยอมสอนวิชากระบี่ให้สนมของตัวเอง อองลินคิดจะทำอะไรกันแน่ ฝึกดึง อย่า แย่ง เธอถอยหลัง นายหญิง ข้ารู้สึกไม่ค่อยสบายตัว ขอกลับห้องก่อน ช้าก่อน นายหญิงมีอะไรงั้นหรือ วันมะรืนฝ่าบาททรงจัดงานเลี้ยงฉลองให้พวกเรา เจ้าต้องเข้าวังไปกับข้าด้วย นั่นเป็นงานเลี้ยงในวัง ไม่ว่าขุนนาง สายบู๊สายบุญหรือสายไหนต่างๆ ก็พากัน ก็พาสามีเอกของตัวเองไปร่วมงาน แต่อองลิงกลับพาข้าที่เป็นแค่สนมไป นางคิดจะทำอะไร ทำไมไม่อยากไปงั้นหรือ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เช่นนั้นเมื่อถึงวันงานเราก็ออกไปพร้อมกัน ครับ เออเลี้ยงดูมาก็นานแล้วแต่หมอนี่ยังคงคิดจะฆ่าข้าอีกเหรอเนี่ย เฮ้ย ข้าไม่เชื่อท่านหรอก ท่านอาจใจดำอำมหิตจะตายไป อย่าคิดนะ ว่าหมูอย่างข้ามองไม่ออกอะ เห็นอยู่ชัดๆว่าเมื่อครู่ท่านตั้งใจเปิดโอกาสให้วายร้ายอะ ก็เขาอยากฆ่าข้าไม่ใช่หรือ ข้าแค่ให้เขาฆ่า แต่เขาไม่ทำเองนี่ จะลงโทษข้าได้ยังไง แต่ว่านายท่าน ตอนนี้วายร้ายมีความรู้สึกดีต่อท่านแค่ห้าเหมือนเดิมเลยนะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะทำภารกิจหลักให้สำเร็จก่อนก็แล้วกัน อย่าอย่านะนายท่าน หากท่านได้รับความรู้สึกดีจากวายร้าย ยิ่งมากวิชาอ่านใจก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น ซึ่งจะเป็นผลดีต่อการทำภารกิจหลักมากขึ้น ทำให้สำเร็จได้รวดเร็วมากขึ้น ไม่จำเป็น ข้าไม่อยากหลอกใช้เจียงหลี่ เพราะเขาไม่ใช่หมากในกระดานของใคร จึงไม่ควรถูกหลอกใช้ นายท่านที่ท่านเป็นห่วงวายร้ายมากขนาดนี้ หรือว่าท่านสนใจในดอกไม้ดอกนี้แล้ว ไม่ใช่ ข้าแค่อยากจะกำจัดหวังฟู่เว่ยด้วยมือของข้าเอง เออ ไม่คิดเลยว่า นายเอกใหญ่จะทำให้หมูต้องปวดศีรษะวนเวียนกล้ามเนื้อ ในเรื่องของความรักเช่นนี้ วันงานเลี้ยงฉลอง นั่นคือท่านอ๋องหลิงกับสนมที่เพิ่งแต่งงานใช่ไหม สวยหล่อเหมาะสมกันจริงๆลือกันว่าคุณชายเล็กตระกูลเจียงที่เป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งรูปโฉมงดงามยิ่งนักวันนี้ได้เจองามสมคำล่ำลือจริงๆหญิงงามอันดับหนึ่งในเมืองหลวงงามหาผู้ใดเทียบไม่ได้จริงๆพวกผู้หญิงก็เหมือนกันหมด มิน่าช่วงนี้ท่านอ๋องถึงได้ เข้าประชุมตอนสายบ่ายๆที่แท้ก็เป็นเพราะไม่อยากจากชายงามในจวนนี่เอง <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้พวกมดปลวกคืนนี้ข้าจะปิดชีวิตพวกเจ้าซะ เอ่อลามกนะคะไม่ใช่มดปลวกพูดผิด แต่ถึงจะงามแค่ไหนก็เป็นแค่สนมชั้นต่ำอองหลิงคิดยังไงถึงพา นางมาในงานใหญ่เช่นนี้ นั่นน่ะสิงานเลี้ยงที่จักรพรรดินีจัดให้อองหลิงกลับกล้าพาผู้ชายชั้นต่ำเช่นนี้เข้าร่วมงานโถโถ ตระกูลเจียงก็เป็นแค่ตระกูลพ่อค้าและข้าก็เป็นแค่สนมไม่ควรมาเข้าร่วมงานเลี้ยงในวังจริงๆผู้หญิงคนนี้รู้ดีแต่ก็เจตนาพาข้ามาด้วยหรืออยากจะทำให้ข้าอับอายขายหน้าเออ เออท่านท่านหญิงทำไมอยู่ๆถึงหยุดเดินล่ะ ทำไม เอาจมูกข้าเจ็บหมดเลยบ้าเอ้ยมีแต่คนมองอยู่มากมายข้าจะลูบจมูกตอนนี้ก็ไม่ได้ นายหญิงตรงนี้มีคนเยอะ เจ้าเป็นสามีของข้าไม่ต้องกลัว นายหญิง ไปเถอะ ปกป้องสนมตัวเล็กๆคนหนึ่งต่อหน้าผู้คนมากมายองหลิงคนนี้สมองเลอะเลือนหรือเปล่าเนี่ย ฮะ วันนี้ข้าจะเห็นแก่ความดีที่เจ้ามีต่อข้าไม่น้อยจะยอมไว้ชีวิตเจ้า เออ เจียงหลี่ แค่เขาปรากฏตัวทุกสายตาก็จับจ้องไปที่เขาไม่มีใครสนใจข้าเลยสักคนปีศาจจิ้งจอกตัวนี้ ทำรังควานไม่เลิกจริงๆเฮ้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อน ข้าได้รับความไว้วางใจจากท่านอองหลิงเมื่อไร จะเหยียบเจ้า ให้จมดิน ทำให้เจ้าไม่มีโอกาส งอหัวคนได้อีก เอาท่านอ๋องหลิงไม่เจอกันนานหลายปีท่านอ๋องหลิงยังสง่างามเช่นเดิมไม่เปลี่ยน งานเลี้ยงของจักรพรรดิจัดให้ท่านอ๋องหลิงยิ่งใหญ่มากเห็นได้ชัดว่าจักรพรรดิทรงเมตตาท่านมากจริงๆหนวกหู ถ้ารู้ว่าจะเป็นแบบนี้ข้าไม่มาหรอก นายท่านมาแซงยิ้มไปพร้อมกันอ้าวยิ้มเงียบ เธอ คิดไม่ถึงว่าอองหลิงจะมีคนรู้จักมากมายในราชสำนัก ข้าก็คิดว่านางรักสันโดษเสียอีก สนมเจียงร้ายกาจจริงๆ ถ้าไม่ฝ่าบาทพาเจ้ามาในงานเลี้ยงฉลองในวันนี้ได้ เอาอีกแล้วผู้ชายคนนี้ คงเพี้ยนจริงๆ หึงจนไม่ลืมหูลืมตา ข้าไม่เคยคิดจะแย่งความรักเลยสักนิด แต่ใครใช้ให้เจ้าตามหาเรื่องข้าไม่เลิกกันล่ะ ในเมื่ออยากมีเรื่องข้าก็จะจัดให้ จะทำยังไงได้ นายหญิงอยากให้ข้าอยู่ข้างกาย ข้าจะปฏิเสธได้เช่นไร เจ้าบังอาจ ชายร้อยเล่ห์ มารยาอย่างเจ้า ไม่ช้าก็เร็วจะต้องถูกกระทำย่ำยีจนป่นปี้ไม่รู้จบ สิ้นดีแน่ คำพูดพวกนี้ข้าว่าเหมาะกับคุณชายซ่างกวนเสียมากกว่า เจียงหลิงตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครกล้าทำให้ข้าโกรธ เจ้าเป็นแค่ลูกชายพ่อค้ามีสิทธิ์อะไร ยกตนมาเสนอข้า นั่งลง บังอาจ สนมชั้นต่ำอย่างเจ้ามีสิทธิ์อะไรมานั่งที่โต๊ะหลักไร้มารยาไร้มารยาทจริงๆสนมแค่ที่มาร่วมงานวันนี้หากไม่ใช่แค่บุตรสาวคนโตก็ต้องเป็นเมียเอกทำไมถึงมีแค่พวก คนพาสนมมาด้วยไม่มีมารยาทเอาซะเลย คนคนนั้นมากับท่านอ๋องหลิงนะฮะถ้าเป็นสนมก็ก็ควรนั่งคุกเข่าคอยปฏิบัติอยู่ข้างๆแต่นี่กลับมานั่งที่โต๊ะหลักไม่เหมาะสมจริงๆลุกขึ้น เฮ้อ อยากแทงพวกเขาทั้งหมดจริงๆแต่ดันอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ไม่มีทางเลือกทำได้แค่อดทน ฮะ ถึงแม้จะเป็นคนโปรดแล้วยังไงถึงยังไงก็เป็นแค่ชายชั้นต่ำ ที่ไร้การอบรม เจ้ากล้าดียังไงมาว่าเขา เออฝ่าฝ่าบาท แต่ที่สนมเจียงทำเมื่อครู่ ไม่มีมารยาท แล้วยังไง คนของข้าไม่จำเป็นต้องมีมารยาท ฝ่าบาทถึงแม้ท่านจะโปรดปรานสนมเจียงมากแค่ไหนก็ไม่ควรปล่อยให้ทำตัวตามอำเภอใจในวังหลวง หลู่อานเป็นคู่หมั้นของฝ่าบาทจำเป็นต้องช่วยฝ่าบาทอบรมสั่งสอนห้ามปรามพฤติกรรมไม่เหมาะสมของสนมเจียง โอ้ที่เจ้าทำเช่นนี้ก็เพราะต้องการสร้างบารมีต่อหน้า คนของข้าต่อไปจะได้ข่มเขาได้ง่ายสินะ โอ้ยังไม่แต่งงานเข้าบ้านก็คิดจะยื่นมือเข้ามายุ่งเรื่องในบ้านของคนอื่นแล้วคุณชายซ่างกวนนี่ใจร้อนจริงๆไม่แน่การที่ซ่างกวนหรูอาน ตอบว่าสนมอองหลินในสถานการณ์เช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับการตบหน้าอองหลินต่อหน้าผู้คน กล้ามากเอ้ยที่ ผู้คนกันเล่า ข้าว่าการที่เขาทำแบบนี้ เรียกว่าโง่เสียมากกว่า ฝ่าบาทรูอานไม่ได้หมายความเช่นนั้น หากฝ่าบาทไม่พอพระทัยต่อไปรูอานจะไม่อบรมสั่งสอนเจียงสนมเจียงอีก ก็ไม่จำเป็นจริงๆ เพราะนอกจากเขาชาตินี้ข้าก็จะไม่แต่งงานกับใครอีก อองลินบ้าไปแล้ว ที่พูดจาเช่นนี้ต่อหน้าขุนนางมากมาย ทำไมหัวใจของข้าถึงได้เต้นเร็วนัก ต้องเป็นเพราะนางแน่ๆ อืม ใช่แล้ว เจ้าหมูรีบดูค่าความรู้สึกของวายร้ายสิ นายท่าน ตอนนี้ความรู้สึกของวายร้ายเพิ่มจากห้าเป็นสิบแล้ว แค่สิบแต้มเองเหรอ หมอนี่เข้าใจยากจริงๆ เออ แค่นี้ก็ถือว่าพัฒนามากแล้ว นายท่านต้องคว้าโอกาสนี้ไว้ให้ดี สู้ๆนะ พระเจ้าท่านออกหลิงดูจะหลงสนม คนนี้มาก ต้องเป็นรักแท้แน่ๆ ผู้ชายอย่างพวกเจ้าจะไปเข้าใจอะไร ผู้หญิงมีแค่สนมเดียวที่ไหนกัน ข้าว่าท่านอ๋องหลิงไม่ปลื้มสร้างกวนหลู่อาน ก็เลยหาข้ออ้างยกเลิกการแต่งงานซะมากกว่า ถึงแม้ซ่างกวนหลู่อานจะเป็นบุรุษรูปงาม แต่จะสู้หนุ่มงามอันดับหนึ่งได้อย่างเจียงหลี่ได้ยังไง มีเหตุผลไม่อยากเชื่อจริงๆว่าคนที่มีชาติตระกูลดีอย่างซ่างกวนหลู่อานจะยกเลิกงานแต่งงาน ดูเหมือนว่าพรุ่งนี้ในเมืองหลวงต้องมีเรื่องซุบซิบเพิ่มขึ้นอีกเรื่องเป็นแน่ เจียงหลี่ หลิงหยวน พวกเจ้ากล้าทำให้ข้าต้องกลายเป็นตัวตลก ข้าจะไม่ยอมเลิกลาแค่นี้ นายท่านซ่างกวนหลู่อานอาฆาตท่านกับวายร้ายแล้ว ไม่ต้องสนใจ เขาไม่ใช่คนดีอะไรอยู่แล้ว ไม่ช้าก็เร็ว ข้าก็ต้องสั่งสอนเขาแน่ ฝ่าบาทท่านอองหลิง ท่านชนะสงครามหลายปี ช่วยต่อต้านศัตรูนับไม่ถ้วน แคว้นเย่หวงของเราจะบอกว่าท่านเป็นขุนนางพิทักษ์แผ่นดินก็ไม่เกินไป ข้าขอดื่มคารวะต่อท่าน ใช่ ข้าน้อยพูดจาไม่เก่ง ไม่สามารถสื่อความถึงความนับถือที่มีต่อท่านอองหลิงได้ ข้าขอดื่มคารวะแทนก็แล้วกัน หืม ท่านอองหลิง นี่โชคดีจริงๆ มีสนมงามถึงเพียงนี้ สนมน้อยให้เกียรติดื่มกับข้าสักจอกเป็นไง ไอ้พวกลามกโผล่มาจากไหน กล้าแทะโถมข้า คอยดูว่าข้าจะจัดการกับเจ้ายังไง